สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับบริษัทเราอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับแล้วก็กอล์ฟเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่สาขานี้ก็ซื้อรถกับกอล์ฟมั่นใจได้นะครับมีตัวตนจริงๆนะครับปลอดภัย 100% นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์มีบริการส่งรถแน่นอนนะฮะ รถนะครับที่กอล์ฟมารีวิววันนี้นะครับก็จะเป็น Wildtrak นะครับเป็นท็อปสุดของเกียร์6 speed นะครับก็คือ Wildtrak ตัวที่เพิ่มแพ็กเกจนั่นเองนะฮะวันนี้ก็มาในรูปแบบ standard เนาะแบบเดิมๆนะครับพร้อมกับอุปกรณ์พื้นฐานที่เราแต่งนะฮะเพราะว่านี้ลูกค้า ซื้อสดเนาะเราก็ไปใช้เป็นผู้ใหญ่นะครับก็เน้นแบบเดิมๆขับง่ายๆสบายๆนะครับยังไงรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับใครรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะครับ ใน playlist มีแยกไว้แล้วนะครับ cab เอเวอเรสต์4ประตูนะฮะหรือว่าดูในวิดีโอมีลงแทบทุกวันนะฮะชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วส่งรูปและคลิปมาได้เลย นี่นะครับรถที่ก็มารีวิวนะครับ Next Gen นะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ170 แรงม้านะฮะแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจะจำหน่ายตัว standard นะ 164,000 บาท นะครับตัวแพ็กเกจก็เพิ่มไป 50,000 ครับ 1,114,000 บาทสีขาวมุกส้มเหลืองสีพิเศษก็บวกเพิ่มไปอีก 10,000 บาทนะฮะวันนี้รถที่เรามารีวิวเป็นสีเทา นะครับนี่อันนี้ดูนะครับโฉมหน้านะกระจังหน้าเดิมๆนะครับก็เป็นสีเทากาไฟทั้งหมดนะครับนี่ นะครับ นะ สวยงามครับแล้วก็ดูหรูหรา นะฮะ แล้วก็ตัว กล้องนะครับมันก็จะฝังอยู่ใต้โลโก้อย่างนี้นะนี่ถ้าเป็น standard เดิมๆนะครับเห็นไหมอยู่ใต้คำว่าโลโก้ฟอร์ดนี่นะ ตัวเพิ่มแพ็กเกจถึงจะมีกล้องนะครับ นะสำหรับ6เกียร์นะต้องเพิ่มแพ็กเกจนะก็เถิบมานะครับก็เป็น ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็จะมีมุมเป็นสีแดงแบบนี้นะก็มันก็ให้แบบมีลูกเล่นนะครับดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับตัวครอบไฟหน้าเนี่ยใส่แล้วให้ดวงตาดวงไฟรถเนี่ยมันดูคมนะครับดูเข้มไม่บังไฟวิ่งกลางวันนะครับไม่บดบังไฟวิ่งกลางวันเลยนะฮะไฟหน้านะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็น LED นะฮะรถที่มีไฟหน้ากับไฟตัดหมอกนะมาจากโรงงานแบบนี้นะครับก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับอย่างเนี้ย หากพวงมาลัยไปด้านขวาไฟตัดหมอกขวาก็จะติดหากไปด้านซ้ายนะครับไฟตัดหมอกซ้ายก็จะติดนะ คันนี้นะครับชายกันชนเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเนี่ยพวกนี้มีกล่องมีเซ็นเซอร์นะด้านหน้าก็มี ระบบเปิดปิดไฟหน้านะครับอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินนะครับระบบรักษาเลนพวกนี้มีมาอยู่แล้วนะคันนี้ กระเถิบมานะครับ คิ้วล้อนะครับขนาด3นิ้วนะตัวนี้เป็นสีดำนะครับเห็นไหมมันทำให้รถดูมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้น นะฮะช่วงล่างนะครับรถรุ่นนี้เป็นโช้ค monotube นะฮะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับทุกรุ่นนะโช้ค monotube กับดิสเบรก4ล้อเป็นแบบนี้ทุกรุ่นนะครับล้อแม็กนะครับก็เป็นมาตรฐานเลยขนาด18นิ้วนะครับสีเทากาไฟนะครับจับคู่กับยาง Wrangler Goodyear นะครับ255 65 R18 นะครับวิ่งนิ่มๆเงียบๆประหยัดน้ำมันต้องแบบนี้เลยนะฮะ แก้มนะครับเทอร์โบก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบนะครับเกียร์6 speed พร้อมคีบระบายความร้อนนะครับ กระจกสีเทากาไฟนะไฟเลี้ยวนะครับนี่กล้อง360องศาก็จะมีอยู่ที่กระจกมองข้างสองฝั่งนะเป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟส่องพื้นนะครับเปิดประตูนะครับหรือว่า ปลดล็อกรถไฟก็จะติดนะครับแล้วหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานตัวนี้จอดนิ่งก็250โลนะครับขนาดวิ่งก็รับน้ำหนักได้80โลกันสาดนะครับติดกันสาดแท้นะครับเป็นแบบนี้นะ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับของ Ultimate เนาะ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นแบบฟิล์มใสนะครับเป็นของ Ultimate เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ ย้ำนะครับเนี่ย ไม่ได้ติดสติกเกอร์ให้ลูกค้านะครับอันนี้เป็นเบ้ารองนะครับตรงรุ่นเฉพาะรุ่นนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นมีคุณภาพนะครับมือเปิดนะครับเป็น smart key นะครับนี่ก็สะดวกสบายในการขึ้นลงนะครับ บันไดนะครับเป็นสีเงินนะครับมันก็จะรองรับกับ ราวหลังคานะครับแล้วก็ sport bar นี่แบบนี้ สวยงามนะครับต้องบอกก่อน Next Gen นะครับเดิมๆมันก็สวยอยู่แล้วก็ใช้คำนี้นะครับติดนิดติดหน่อยก็สวยนะครับขึ้นอยู่กับเราชอบแบบไหน นะครับ อันนี้ก็นี่เสาอากาศสั้นนะครับ ของแท้คืนไปนะครับอันยาวๆนะครับอันนี้เราติดเพิ่มให้นะครับ sport bar นะครับเป็น sport bar 2ชั้นแบบนี้ นะครับมีแถบ นี่ สีเงินแบบนี้นะครับรุ่นนี้มี บันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะให้อยู่แล้วใส่ครอบไฟท้ายครับเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้มันดูมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ไฟท้ายมันเป็น LED ตรงนี้นะ กรอบบนนะครับนอกนั้นก็ยังเป็นหลอดไส้นะข้างล่างไม่มีนะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3รุ่น Wildtrak มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายครับกล้องฝังที่โลโก้เห็นไหมครับกล้องมันก็จะมีด้านหลังด้านหน้าแล้วก็กระจกมองข้างนะครับซ้ายขวา นะครับติดสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับ เซ็นเซอร์นะครับถอยหลัง4จุดนะตัวนี้มีมาเป็นมาตรฐานนะครับตัวเพิ่มแพ็กเกจมันก็เพิ่มเซ็นเซอร์หน้าเข้าไป นะฮะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับเป็นแบบ Easy Lift นะฮะแต่คันนี้อัปเกรดนะครับก็เป็นโช้ค slow down นะครับของ GT Pro นะครับก็เปิดแล้วก็รอเขาไหลลงได้เลยนะครับ โช้คฝากระโปรงหน้าเราก็ติดให้ลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น 12 โวลต์ 180 วัตต์นะเป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ ครอบคลุมการใช้แบบ มาตรฐานเลยนะครับครบทุกอย่าง อันนี้นะครับก็จะเป็น พรมแท้นะครับเราคืนใส่ผ้ายางแท้นะครับ ด้านหลังมีแอร์หลัง USB Type A Type C มี230 โวลต์นะครับ แล้วก็มีนี่ scuff plate นะ วันนี้ก็เป็น performance นะครับ เห็นไหม scuff plate ก็เป็น performance นะครับนี่ของแท้นะ วันนี้ก็เติมน้ำมันครับปลดตรงนี้นะครับย้ำทุกคลิปเลยนะฮะแล้วก็ ชุดควบคุมกระจกเปิดประตู นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ8ทิศทาง เนาะ เบาะปั๊ม Wildtrak สวยงามนะครับ Airbag 7 ใบนะ รุ่นนี้ Airbag 7 ใบนะครับเป็น push start นะครับเป็น push start มีที่วางแก้วซ้ายขวาไฟหน้าเหมือนที่ก็บอกนะเป็นอัตโนมัตินะครับเปิดไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับตัวนี้หรี่จอกลางและจอหลังพวงมาลัยนะครับตัวนี้ปรับไฟสูงต่ำนะครับนี่ นะระดับสูงขึ้นแล้วหน้าปกตินะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกนะครับแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมันน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับมีความแม่นยำสูง นะที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็นอัตโนมัตินะครับกระจกมองหลังตัวนี้ก็ตัดแสงเป็นอัตโนมัตินะครับ จอขนาด8นิ้ว นะครับนี่จอหลังพวงมาลัยนะขนาด8นิ้วนะครับมี auto high beam เห็นไหมมีตัว A ขึ้นนะครับเป็น auto high beam ขึ้นนะฮะ จอกลางนะครับก็ขนาด 12 นิ้วนะครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะสั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับมี Wireless Charge ครับ USB Type A Type C นะครับเกียร์นะครับเป็นอัตโนมัติ 6 speed นะครับเล่น manual ได้เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับออโต้โฮมีโหมดการขับขี่4โหมดปิดเซ็นเซอร์ได้นะครับปิดเรื่องของป้องกันล้อหมุนฟรีได้นะครับแล้วมาดูนะครับนิดนึงเนาะกล้อง 360 องศามีนะครับออโต้โฮมี นะครับ มี cruise control นะครับควบคุมความเร็วนะครับแบบปกติหรือแบบรักษาระยะห่างนะครับแบบอยู่นิ่งแล้วไปต่อเลือกได้นะครับ รักษารถให้อยู่กลางเลนนะครับ lane keeping มีนะครับเนี่ยตั้งเตือนอย่างเดียวก็ได้หรือจะดึงกลับก็ได้ นะฮะ เตือนการชนด้านหน้ามีมาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินนะครับตั้งระยะได้นะตัวนี้มีระบบหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะด้วย blind spot มีนะครับเตือนจุดบอดมีนะครับเตือนการชนเมื่อถอยมีพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับป้องกันการหลับในมีนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Ambient Light นะครับนี่สีสันสวยงามแบบนี้เลย นะครับก็ต้องบอกก่อนแล้วครับว่าออปชันตอนนี้เต็มสุดแล้วนะฮะเต็มสุดแล้วนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจนะครับรูปแบบการตกแต่งแบบเรียบๆนะครับ เน้นใช้งานก็สามารถติดต่อได้ หรือท่านใดต้องการตกแต่งนะครับ มีรูปแบบการตกแต่งที่ชอบก็สามารถส่งรูปและคลิปมาให้ก๊อฟได้นะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ